อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอเจ้าแมวครับวันนี้ก็ หลังจากที่ว่าติด ติดเอ่อ อิสุกิไสกับลูกสาวนะครับ ตอนแรกว่าเคยป่วยมาแล้วจะไม่ติดนะครับก็คือ การลองโควิดอะไรต่างๆนั่นแหละครับก็ตอนนี้ก็ ปรากฏว่าเมื่อ เมื่อคืนนะครับ ก็ก็คือวันนี้ไปไปโรงพยาบาลมานะครับไปโรงพยาบาลนี้มา ไปตั้งแต่ตีห้านะไม่ได้นอนนะใช่ไหม นอนไม่หลับคันหน้ามากนะครับ มิตรมวลชนคลินิกนะครับสาขางามเจริญเนี่ยฮะ เบอร์โทรก็เบอร์นี้อยู่บางบอนห้านะครับ โอเค ก็ เมื่อวานตอนเช้านะครับก็ทาน ยายาเขียวตาใบโพธิ์เนี่ยนะครับ ตอนเช้าสองเม็ดนะครับ ตอนเย็นจัดอีกสิบครับขึ้นมาบานเลยครับนี่ บานเลยเต็มเลย เต็มคอเต็มหน้า เต็มตัวนะครับนี่ ขออภัยนะครับนี่ มันเร่งนะครับเร่งให้ออกมาเยอะ แต่ปัญหาคือไม่ได้นอนครับมันคันเนี่ยขาก็ออกนะครับขา ออกมาง่ามขาก็ออกนะครับนี่ ไม่เห็นนะครับ ก็คือสรุปว่าไป ไปหาหมอเขาบอกว่าห้าม ห้ามทานยาเขียวนะมันออกมามากเกินไป ก็บอกว่ามัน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 จะออกมาอยู่แต่ออกมาไม่เยอะนะครับ ออกมาประมาณเจ็ดวันนะครับ แล้วเชื้อก็จะ เชื้อก็จะเริ่มตายเองนะครับหรือว่ากินยาฆ่าเชื้อนั่นเองครับ ก็จะเริ่มหายภายในเจ็ดวันนะครับ แต่เขาให้กินยาพารานะครับ แต่ช่างแมวกินเพราะว่า ช่างแมวปวดหลังนะครับกินแล้วปวดหลังแต่หมอเขาบอกไม่เกี่ยวนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้ แต่แต่ว่าตอนนี้อ่ะขอเปิดเผยหน้านิดนึงนะครับ อืมอาจจะนั่นขออภัยใครทานอาหารอะไรอยู่ นะครับเอ่อชีวิตจริงนะครับนี่เต็มคันนะครับคัน พยายามไม่เกาแต่มันนอนไม่ได้ครับไม่ไม่ได้นอน นอนได้แค่ชั่วโมงเดียวมั้งหลับไม่สนิทนะครับ มันคันมาก ปวดยังทนทนไหวแต่คันนี่โอ้โหไม่ไหวเลยนี่ หมอว่าเจ็ดวันนะครับเดี๋ยวมาดูยาก่อนหมอให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคไอ้นี่ใช้ เอ่อบัตรสวัสดิการนะครับบัตรบัตรประชาชนนั่นแหละไม่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแต่ก็เสียค่าแท็กซี่ไป ก็มีใบนัดนะครับ ใบนัดกินยาแล้วก็ ใบนัดไปตรวจร่างกายอีกวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลาบ่ายโมงนะครับ หมอเขานัด มาดูยาที่หมอให้ก่อนนะครับมีอะไรบ้าง อืม เท่าที่เห็นนะครับจะ ไม่นัดกัน ก็จะมีนี่ ส้มๆนี่นะ อ่าเขาเห็นนะนี่ยาฆ่าเชื้อนะ ไอ้นี่กิน หนึ่งเม็ดนะฮะห้าครั้งต่อวันนะครับ อ่าเวลาตามกำหนดเลยนะครับ แล้วก็นี่ยาพารา พารามั้งพารา พาราก็ หนึ่งเม็ดนะครับ สี่ถึงหกชั่วโมงนะครับหรือว่ามีอาการปวดเป็นไข้ก็ทานนะครับ เพราะตอนนี้ไข้เริ่มมานะครับ มันออกมาเยอะ ตัวนี้เป็น เป็นยาแก้แพ้นะถ้าจำไม่ผิด ยาแก้คันนั่นเองครับ ใช้ หนึ่งเม็ดหลังอาหารนะครับ อืมไม่มีอาการปวด อันนี้กินได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็มี ตัวนี้ ครีมทานะครับ ทาจุดซ่อนเร้นนะครับง่ามขาอะไรต่างๆนะครับ ทาหรือว่าแผลใหญ่ๆนะฮะทา โอเคก็โอเคนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นยาน้ำทานะครับยาน้ำทา อะไรเนี่ย ทีโปโลโลชั่นอะไรเนี่ยฮะ อืม ใช้ทาได้ทั่วตัวครับตัวนี้ ก็จะ ทานคู่กับนี่แล้วทายาเขาจะบอกว่าตุ่มจะยุบลงนะฮะจะค่อยๆยุบนะครับ ไม่ยุบทันควันนะครับ เอามาฝากกัน ไม่ไหวคันครับ อืม จะมีตัวนี้ช่วยช่วยให้ ให้ยุบนะครับให้ยุบ ทาแล้วยุบนะครับเป็นเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นแก้คันคือยาแก้แพ้นะครับ มันไม่ไหวมันคันมากครับมันขึ้นมา โอ้เจอไอ้นี่เข้าไป ยาเขียวตาไปโพเข้าไป ออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ ไม่ล้างรอเลย แบบ เร็วสั่งได้เลยนะครับนี่ อืมแต่หมอก็ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ควรทานนะครับอืมก็ให้ทานยาพาราสองเม็ด กดไข้แล้วก็ไปหาหมอเอายาฆ่าเชื้อมากินก็คือตัวนี้นะครับ อืมวันละห้าครั้งนะครับ ตามเวลากำหนดหกโมงสิบโมง บ่ายสองสิบ แปดนาฬิกาสี่ทุ่มนะครับ โอเค อัปเดตอาการป่วยนะครับ นี่แหละ ก็ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเคยเป็นแล้วคงไม่ติดกับลูกนะครับ ไว้ใจไม่ได้ครับทางดี แยกอุปกรณ์นะครับอาบน้ำสบู่แชมพูอะไรต่างๆนะครับ ผ้าห่มผ้าห่มอะไรต่างๆก็แยกแยกกันใช้จะดีกว่าถ้าถ้าในกรณีที่บ้านท่าน ลูกสาวป่วยนะครับ เพราะตอนนี้ช่างแมวเริ่มมีไข้นะครับเพราะว่ามันออกมาเยอะนะครับเอาไม่อยู่ ต้องกินพารานะตอนนี้ ป่วยป่วยจริงครับ หนักเลยนอนไม่ได้นอนได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ ต้องตื่นไปหาหมอแล้วมันไม่ไหวมันคันมากครับมันคันแล้วก็ห้ามเกาไม่งั้นเป็นแผลเป็นอีก พูดง่ายๆถ้าอยากหล่ออยากหล่อต้องอดทนนะครับใครเป็นผู้หญิงก็อยากสวยก็ต้องทน นะครับยังไงก็ออกไปข้างนอกก็ช่วงนี้ก็โควิดหรือว่าเราป่วยอะไรก็แล้วแต่ก็ใส่ผ้าปิดจมูกไว้นะครับ กันไปแพร่เชื้อคนอื่นนะครับ ทำไมก็ไปแต่ตีห้าก็กลัวแท็กซี่เขาว่าเขา อะไรเป็นอะไรวะเนี่ยกลัวเขาไม่รับไปตีห้าเลย หมอเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับไม่สัมผัสไม่อะไรก็ไม่ไม่มีปัญหา โอเคครับเอาเอามาฝากกันครับกับปัญหาชีวิตจริง ยิ่งกว่านิยายนะของช่างแมวนี้อ่านี่นี่เรื่องจริงนะครับ ก็น่าอีกอีกน่าจะประมาณเจ็ดวันนะฮะน่าจะหายเป็นหมอเขาว่านะ แต่ก็ไม่แน่นะบางทีอาจจะยืดไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับยังไงก็สวัสดีครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ ก็เป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับ ก็เลยวันที่หมอนัดแล้วกันนะครับ ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็ช่วยได้อยู่นะต้องแมวหายปวดหลังอยู่นะ ก็แล้วแต่ คนชอบนะแต่หมอเขาห้ามนะครับมันออกเยอะออกมากเกินไป นะครับไม่ใช่อะไร ออกดีเกินไป ออกออกออกดูแล้วน่ากลัวนะครับไม่ใช่อะไร